สามผู้ชายหนึ่งโอ้ยดำนะ
ใช่ผู้หญิงสาม
ผู้หญิงสามเลยน้องสาวเจ้าดิแม่เจ้าเจ้าหั่นเด้
เอ้ยจะไล่ให้ผู้นี้บ่
เอาก็ไล่นำกันแหล้วเนาะเฮ็ดนาเนาะ
อ่า อันนั้นกันแล้วกันผูกเอ้า เอ้าตะขี้ไปน้ำเนาะ
เออความจริงเลยนี่นั่นความจริง
อ่า ความจริงชุมเจ้าตำหมักทั่วนี่กันชุมเจ้ากะขี้ตำหมักทั่วกินเกียนขี้แล้วอ่ะ
เออ อ่า เฮาสิไปเฮียนแต่ตอนกินบ่ได้เด้มันเนาะมันบ่ทันหมู่เด้
เออ เขาก็เฮียนผู้เดียวเขาแล้วเฮียน
ดีเด้
เฮียนอยู่หลายคนเนาะก็อายแล้วอ่ะเนาะเออ
เนาะ ลี่เฮ็ดแล้วบ่
ไอ้ดี
กะสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับตู้เด่นค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยทางเรือนน้องมะนาวคือเก่ามากับตู้ซิดสองคนเนาะพี่น้องเนาะ กะ อ่าทางตู้คำ มีเวียกเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่น ไปเทพื้นหน้าบ้านว่าซั่นอ่านี่ก็ตู้เด่นก็มี หมักถั่ว ซื้อแต่อยู่เรือนสาวบัว ประมาณ ตอนสิบโมงเก้าโมงสิบโมงเช้าพุ่นน่ะพี่น้องบ่แม่นเหี่ยวแล้วบ่เอามาฝากน้องมะนาวเพิ่น เนาะอันนี้ก็ ไปพี่น้องเอ้ยตู้เด่นสิพาขึ้นไปหาน้องมะนาวอ่าถ้าตู้ซิดอยู่เพิ่นกำลังเปิดกล้องเนาะพี่น้องเนาะ พู้ อยู่ในละนั่นรถพู้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะอัน มื้ออื่นก็ ทางตู้เด่นแล้วก็น้องตู้ไซ แล้วก็ตู้ซิด ตู้คำพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สาวกึม เฮาก็สิได้ พากันเดินทางข้ามไปมุกดาหาร นำกัน กับน้องมะนาวพี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกของตู้เด่นที่ ที่ได้อ่า หลังจากที่ได้อ่ามาแต่ปีสองพัน สิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้ก็ บ่ละมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดก็บ่ได้ข้ามไปอ่าฝั่งไทยจ้าเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าพาสปอร์ตยังใช้ได้บ่เนาะก็สิไปลุ้นนำกันมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อถ้าว่าเห็นตู้เด่นอยู่มุกดาหารก็คือว่ายังไปได้เพราะว่ายังก็บ่ดนเนาะพี่น้องเนาะไปโอเคพี่น้องเอ้ยไปทักทายสบายดีตู้ซิดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นสิแล้วสบายดีตู้โดย
โอ้ได้หมักทั่วบ่มาฝาก
มักทั่ว
มาฝากน้องมะนาวเนี่ย
โดยอันมาแต่เฮือนสะบัวพุ่นเด้ตั้งแต่
ทั่วกับน้ำ
น้ำนี่ข่อยสิมาหยอกเพิ่นนะ
เออ ปลาปลาพี่น้องปลา
โดยโดย
เทิงเทิงพี่น้อง
ถั่วกับน้ำนี่แหละ
โอ้ย
มาใช่ไหมนี่
มาจากบ้านหนุ่มเมืองแง้วผม
สบายดีเด้อ
อ้าวสบายดีเด้อสีบายดีสบายดี
อ่าสบายด โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเลย
คือนางใส่แดดแท้พี่พี่น้องพี่พี่น้องพี่
เนาะยำมานั่งยำมานั่งโอ้ย
กินมาทั้งข้างแม่พี่อืม
อ่าอ่า
เอาให้หมกทั่วนี่
อ่าหมักถั่วนี่
ใจเด้อ
กินแล้วบ่ข้าวกินแล้ว
ใจอะไร
กินแล้วบ่
งั้นเขาเล่นเขากิน
ตำมาทั่วมือนี่นะ
ตามหมักถั่วเลย
ตำทั่ว
ตำทั่วกินแล้ว
อ่า
ว่าผักปัญญังไปดิฮะ
ไอ้โอ้ยเนาะ
ตำทั่วชำเด่น
ขอนั่งจะขาวจะเผาอะไรกันเด้อล่ะ
อ่านี่ว่าซั่นเลย
เฮ้ยเห็นหัวอีกเกิน
หัวเนาะ
เห็นหน้าในหัวแล้วนะนี่แหละ
อืม
โอ้ย
บ่เห็นใจหัวเนาะ
เนาะเด้อ นะให้ อ๋อเห็นเป็นแต่อยากหัวบ่
เดี๋ยว
ไหนเด้อ
เดี๋ยวอ่า พอมีข่าวดีอยู่เรื่องเตียง ไปไอ้ไปฝึกวิชามาเลย
ถึก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่ หลังจาก
มาเด้อ
เตียงนะ
กลับกลับมาแต่
มุกบ่
มุก
เตียงเราไปไล่ไปไล่จักขี่นี่นะ
อืม
มายังบานนี่รถจักรเอาเตียงเตียงก็เอานะทำได้ก็เอาไว้ก่อนเลย
เนาะ อ่า มีก็เอาแล้วนะ
มีเอาไว้ก่อนเออเขาต้องคั่วไว้ก่อนนะว่า
อ่า
เออจักก็อยากได้นะ
เออแต่ว่ารถจักรก็อยากได้
อ่า
อืมขับเป็นใช่บ่
เป็นเนาะใครมีก็เนาะ
อ่า
เออหมายถึงชิบไปไกลกว่าบ้านโคกน้อยบ่ได้รถจักรบ่ชิบสัตว์ลงสวรรค์บ่ชิบสัตว์ครัวชัดไปมุกพุ่นไปจักได้รถจักรนี่ สินำหายากอีกเด้อได้รถจักรบัดนี้ขน้ำมันรถแค่น้ำมันรถเบิดแค่นี้พอได้นำทัน
เนาะ โดย
อยากได้รถจักร
อยากได้รถจักรอีกบัดนี้เนาะ
เข้าใจอยากให้แม่อยากให้น้องเนาะ เอาที่ รถจักรกับรถไถเอาตัวไหน
จักรไทย อยากไล่โชงเนี่ย
บ่ได้เลือกเอาบ่ได้เลือก
เอาเอาเอาเลือกแล้วบ่เออ
ใส่ไปได้ไถหน้ารับเนาะ
โอ้ไม่นั้นแล้ว
เอาบ่ เฮ็ดนาก็ได้แก้พื้นแก้รัว
แก่พื้นแก่รัวไถหน้าดำหน้าแต่ละปีกับแม่กับน้อง
เออ เฮ็ดสารพัดประโยชน์รถไถนะ
เอาหยังเอาเอาหยัง
รถไถ
อื
เออตอบแบบบ่คิดเลยเนาะ
มเอารถไถ
คิดหน่อยนึง
รถไถรถจักรก็อยากได้อยู่เนาะ
รถจักรก็
รถไถนี่จำเป็นที่สุดแก่เข่าแก่น้ำ
อืม
อ่า
ไป นั้นชีเข่าชีน้ำกันแก่ใช้รถไถไป
โดย
หน้าเขาก็มีเลยแต่ว่าเขาบ่มีรถไถซื่อเคยมีบ่รถไถตั้งแต่เกิดมานี่
เนาะ
มีคนขายแล้วกี่รถไถบ่มีแล้ว
อ่ะมีกับแม่รถไถเจ้าอ่ะนะ
เออ
อืม
รถไถบ่มีพวก
ไถเพิ่น
<laughs>
เนาะ
เอาเพิ่นมาตะกี้เพิ่นทันออกเฮือนเด้
ข่อยคิดแล้วนี่ข่อยอยากให้เจ้านั้นได้รถไถ
อ่า เนาะ
เฮือนนี่ก็ยัง คำว่าให้เลือกเนาะคำว่าเลือกเฮือนกับรถไถนี่ก็ยังอยากให้ได้รถไถเลย เฮือนก็แบบธรรมดาก็พอดูได้แต่ว่ารถไถนะ
พอเฮือนเฮายังอยู่ได้อยู่เด้ อยู่ได้
หากหากว่า
เจ้าบ่พอสิได้ว่ายามยามไม่ได้ยาม
เออ
<laughs> เขาบอกว่า
ยามลมมาติ
เข้าใจอยู่ว่าเพื่อนว่าคำว่าเลือกได้หนะคำว่าเลือกแน่ใดแน่นึงกะ คำว่ารถไถนี่กะ เฮามันสีมีรายได้ขึ้นไหนมีเงินมีคำขึ้นบนว่าเฮ็ด
อืม
ไว้ได้ห้าสิบสอบกับพอได้ขายเยาะขายได้หัน
โดยเฮ็ดนา
ชื่อ
นาแต่เก่าเจ้าอั่นได้จักสอบนานี่
ได้ อัน
สองฝากได้นาเพิ่นน่ะ
สี่ห้าสิบ
โพ
สองฝากธงเลย
สี่ห้าสิบบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
นั่น
หาอันนี้เพื่อข่อยเพื่อเจ้าเฮ็ดหน้าข่อย สนับสนุนซื้อปุ๋ยให้เด้ซะ
อืม อืม
ที่บ่แตกโคบบ่เม็ดเขา
เนาะ
เนาะ ที่บ่หกเจ็ดสิบสอบพุ่นบ่
<laughs>
ข่อยคิดว่า ทางออกดีที่สุดนี่ <coughs> มาได้รถไถนี่คักเด้ พอได้เห็นคืนน้องเตอกันน้องชายกันใหญ่เลยเนาะเต็มโชดได้ไถนา
โดย ไถนาก็ได้เนาะ
ไถนาขาดนาถะแม่แม่กันกับน้องกับโลกก้าถะบาดนี้
แม่นเลย
กับเงียมเนาะ
เออผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งโอ้ย
ว้ายกับน้องแอม
ใช่ผู้หญิงสาม
ดำนะ ผู้หญิงสามเลยน้องสาวเจ้าดิแม่เจ้าเจ้าหั่นเด้
เออคือไรใช่ผู้นี้บ่
อ่า
เอาก็ไล่นำกันแหล้วเนาะเฮ็ดนาเนาะ
อ่า อ่ากันแล้วกันผู้อยู่ให้อยู่หน้าโอ้ยเห็ดหน้าบัดนี้
เออ
แดกมากก็จะปลูกหมอกโม่หรือบางหมกแตงช่างกันปลูกได้
แล้วเนาะ
โอ้
โอ้ยมันก็ง่าย
ยเขาคือ คักกลัวได้เพราะว่า
อ่า
รถจักรรถโอ้ยอย่าได้ลงมาดาวรถจักรไปแล้วบนพี่น้องเลยชอดแดวสวรรค์บน
ไผสินำเนาะ
ไป
เออ
ไอ้จีน้ำเออ
บางเทื่อแม่เจ้าอ่าเจ้าเอารถจักรไปบัดผู้น้องชายกับแม่บัดบ่มีรถบัดนี้แล่นนำบ่ไผสิไปแล่นนำทันเนาะ
ผู้น้องมันก็ได้จัก จักได้ได้จัก
บ่บ่หยอกอันนี้ก็ฮู้เข้าใจอยู่น้องมะนาวจากได้รถจักรเพราะว่า
เออ เออ
อืม
อยากไปเวียกไปงานไปหันไปนี่ให้แม่ให้น้องนั่นแหละ
โดย
อืม
แต่ว่ามันก็จำเป็นอยู่แต่ว่าคำจำเป็นที่สุดนี่แม่นรถไถกว่าว่าเนาะคิดว่ายัง
ที่แพ้ป่วย
ยัง
อ้ายซื้อ
ฮ่า
มาแต่แม่ค้า
ได้ยินบ่
อยู่ทางพู้น
ได้ยินน้องน้องเจ้าว่ายังกินนี่คำได้รถไถนะ
ฮะ ว่าไง
แห่งสบายแล้วนอนนาอยู่หน้าเฮ็ดทานป่ะ
อืม
ฮ่า
ขับไปหาแก่พื้นมาเผาถ่านเนาะ
ข่อยได้ที่ไปถ่ายคลิปได้สบาย ไอ้ข่อยได้ขี่รถจักรไปบ่
อืม
ขี่จักรล้อคันหน้าไปได้บ่ล่ะ
ได้
ได้บ่สอดบ่
ได้
อืม
ไปทางหน้าเจ้าบ่
อันบ่ออกไปนิดนึงเพราะว่าขี่รถใหญ่ไปก็ได้ตุ
รอ
ได้ใช่บ่
รถใหญ่ก็ได้
ได้
รถข่อยนี่
ได้
ได้ชื่อทาน
เว้าคำว่าควมห่วย
บ่ได้ความ
ไปชื่อทานเนาะ
บ่ได้ข้าม
ไปชื่อทานหน้าบุ
เออ
เ
ญเนาะ
แม่นบ่ได้ข้ามบ่ได้ข้าม
ออ บ่ตกคันไหนคันหน้าบ่
อ๋อนามีสองภาคเลยเนาะ
บ้านหวย
ภาคภาคฝั่งห้วยพี่ก็มีฝั่งนั้นก็มีนาเพิ่นนี่
เอาเด้อพี่น้อง
โดย
เพิ่นว่าบ่อยากได้แล้วเตียงเพิ่นว่าอยากได้รถจักรเพิ่นว่าบาทนี้
เนาะ
อืมเตียงก็เอา
เตียงก็เอา
เตียง
ไปชื่อยังไงเราเนาะ
ไผซื้อหยังให้ก็เอาโลดบ่ต้องปฏิเสธเพิ่น
เอาแล้วบ่ เดี๋ยวสิอ่านฝึกวิชาเสกเตียงมาให้บัดไป บัดไปไปมุกก่อน
โดย
ไปมุกไปสี่คนได้ได
สี่คน
ที่ยังไง
สองคันรถหนาไปคันเดียวบ่เบิด
เออว่าไง
อืม
มีเจ้ามีเจ้าแม่เจ้านี่สองคนแน่นี่เอ้ยกึมเป็นสาม
เออ อ่า
อืม
เจ็ดคนนะรวมเบิดนะ
โดย
จะจะไปนะ
มีเอาข่อยนี่ข่อยนี่เป็นสี่
อ่า
ไอเดนนี่เป็นห้า
โดย
หกไอคำเจ็ดน้องตูบี้เจ้าเด้
อ่า
ไปบ่นะ
ไปแล้วบาดนี้
ไปเบิดเจ็ดเบิดสี่คนมวนคัก
เออ
ครบแก๊งเลยบาดนี้
มันยังบาทนี่
หมดละ
อ่า
พาข่อยขี่บันไดเลื่อนเด้อข่อยบ่ได้เคยขี่จักเทื่อไร
<laughs> เออ
มันจะเป็นอะไรบาทนี่
มื่นดิเช้าตอนเช้าบ่
เอาไอ้ แม่ขี้บ่เป็นเจ้าขี้บ่เป็นเดี๋ยวชุ่มพ่อยสอนให้
เออช้อนให้นะขีบไม่ถูกนะ
ขี้ไม่ถูกนะ ขี้ไม่ถูก
ชีพชีพร่อนกินชีพมัน
อัน เอฟ ซี ว่าโอ้อันสงสารน้องมะนาวจังเด้อว่าอยากกินหมูกระทะแต่คีบไม่เป็นนะนะใช้ตะเกียบไม่เป็นว่ะโอ้
บ่ บัดทำจากเป็นนะแบบนี้บัดธรรมาตะมุกแดงเฮาชื่อตัวเป็นชบมาต่างหากมาให้ชุบเจ้าเฮียนขีบหลีกอยู่เฮือน
อ่า
เอา เอากะขีบไปน้ำเนาะอ่า
โอ้ความจริงไหมนี่นั่นความจริง
เออ
ความจริงชุบเจ้าตำหมักทั่วนี่กันชุบเจ้ากะขีบตำหมักทั่วกินเฮียนขีบแล้ว
เออ อ่า เขาสิไปเฮียนแต่ตอนกินบ่ได้เด้มันเนาะมันบ่ทันหมู่เด้ดีเด้
เออ เขาก็เฮียนผู้เดียวแล้วเฮียนเฮียนอยู่หลายคนเนาะก็อายแล้วเนาะเออ
เนาะ ลี่เฮ็ดแล้วบ่
ไอ้บี้เห็ดขี้แต่เฮียนไปให้เทียนมอเตอร์น้ำ
เออ เออ
ไปเตอ
เออน้องมาเด้อบ่ฮอดเด้
บ่ได้มาบ่
ตัว ที่เป็นที่บอกที่ที่บอกที่นี่
ตัว บ่แม่นสิทิศนี่เลยทิศหน้าผู้เพิ่นว่า
เออ
เออสรุปแล้วไผตัวไผเฮาพังผิดบ่หรือว่าอะไร
เอ้าเขาอยู่อาทิตย์นี้ที่มันสิหนาผัว
เออ
แบบว่าว่าวันอาทิตย์อยู่แต่ว่าหาก
ทิศหน้า
ทางนี้ก็บ่ได้ถาม
เฮาถามบ่ละเอียดว่าทิศใด
ถามบ่ละเอียดนะ
มันอาจเสียงไม่ชื่อ
อืมบัดนี้นะทิศ
เออ
ทิศนี่นะบ่แม่นทิศมื้อนี้นะ
อืม
ทิศสิมาบัดนี้
อืม
โอ้ยตัวช้ำอันนี้เนาะ
โอ้ <coughs> คอแห้งดิไปกินน้ำเย็นดิ
เพิ่นชงมือให้
มีกินบ่น้ำเย็น
เออว่าว่าหยอกสิอ้าวอันน้ำนี่มาให้เจ้า
โรงงานคือน้ำกระปุ่นนี่แน่มัน
เวลาเจ้าเมื่อยบ่ให้เจ้าไปใส่
เพื่อน มุกนี่แหละมันมันเฮ็ดกระปุ่นน่ะเพิ่นชงให้น้องเพิ่นเบิ่งเว้นนี่
เฮ็ดขนมจีนนะบ่
เออ
อืม
แล้วก็เอาใช้อันเค้กอันใช้ตะกร้าแล้วก็เชอะมือเชอะมือเชอะ
เออ
อ่า
อืม แล้วก็ตีนตามันลอกเบิด
บ่ได้บ่ได้ให้ชกมือชกตีนบ่คือลอกแท้
เอ้าแบบเวลาเขาเชอะกระปุ่นได้จากมือเขาเชอะได้
มันร้อนให้ดูไอ้น้ำอยาก
มันห่อน
บ่
ร้อนนี่นะแม่น
ในน้ำอุ่นเนาะ
ฮ้อนอุ่นๆเนาะ
เออข้อยเคยไปบีบกระปุ้นอยู่ห้านนะอาหารคนใต้เด้กี้บีบลงไปน้ำมันอุ่นนะแล้วก็
อืม
ได้ก็เชอะใช้ตะกร้ายางเลยแล้วก็เอามือเขา
อืม แม่น เฮาก็เฮ็ดเป็นกีบเป็นเป็นยิบเป็นหยังไว้
อ้านี่ว่ะ
ชะลาวขึ้นได้ก็เฮ็ดอันนั้นน่ะบ่
อะนะ เออเฮ็ดให้มันงามนะว่าง่ายซะ
อืม
อ่าเฮ็ดเป็นจับเป็นหยังเออ
อืมจะเสร็จแล้ว
เพิ่นก็ให้เบิ่งมือตีนเพิ่นนี่เปื่อยเบิดลอกเบิดบ่
ให้มันงาม
อืม
โอ้
เนาะ
เปื่อยว่าได้ไปล้างน้ำล้างถ้วยล้างบวงเสพบัด
เออ
เสพ
เออ
ผู้น้องมาแม่นแล้วมันไปใส่
สุกมือเราให้น้องเสพน้ำชุบ
แม่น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 
ไปใส่น้ำน้ำเพิ่นว่า
น้ำเปียก
แม่นแม่น
ไปเฮ็ดน้ำน้ำมันก็เปื่อยแล้วผู้น้อง
โหแนวมันแล้วอ่ะ
เออเนาะคิดว่าคิดว่าฮอดมื้อนี้
อืมอืม
โอ้ยเหลือบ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 แดดเหลือบอ่าได้แล้วบัดนี้
เหลื่อมนะตัวเนาะ
ที่ว่าฮอดมื้อนี้แล้วโอ้ยทิศหน้าพุ่นมันว่า
เอฟซีเพิ่นสิมาดิวันที่เจ็ดก็บอกวันค่ำไม่ได้ว่าเดือดไปวันที่ไว้
เออเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว
เลื่อนเนาะ
อืม
เลื่อนแล้วเขาจะไปเวียกเฮาเลยเนาะ
เออ เพิ่นมามื้อใดก็ได้ดอกคะแนนอันมันเลยไปแล้วหืดยาเฮาเบิดเฮาบ่ได้กินต่อเนื่องเนาะตู้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เฮาต้องไปหืดยาสำคัญเด้
ยานะไฟคือบ่ไหม้ได้
อืมเอาออกมาเฮาก็เพิ่นเออ
บ่คือเอฟ ซี ว่าว่า ยานะเฮากินนะมันกินนะกินอยู่แล้วแต่ว่า คือให้ไปนี่คือไปให้หมอเพิ่นเบิ่ง
เบิ่งอาการ
เบิ่งเบิ่งเฮานี่ว่าเฮาเฮาแบบเดียวกับอัน
อ่าเบิ่งอาการเออเบิ่งเฮาเออ
เฮาสิปัวบาดนี่ปัวบาดมือเฮาเป็นบาดนี่
เออ อืมอืม
ไปเด้อ
หมอก็ต้องเบิ่งเนาะว่าว่าบาดเฮานี่แห้งซำใดสินะจังได๋บ่
โดย แม่น
กินยำพงกินคีบเทียนคีบ
ยำยังนะ
เออ
ด้วยตาหัวเองไง
เออ
เออ
เอายำนี่
ไผซื้อให้น่ะ เพิ่นซื้อมาโอ้เพิ่
ใช่ครับ
เอายำ
นซื้อมาฝากบ่
ยำ
เออ
เออ
ได้รถไถเนาะว้าได้รถไถนี่นอนอยู่หน้าเลยเนาะ
อืม
นั่นนั่น
นอนกะนอนอยู่ผู้นอนกับผู้นอนเฮือนกับมานอนบางเทื่อกะ
อืม
แต่ว่าได้รถไถนี่ คือน้องเตยนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดทานผู้ใดเผาทาน
โดย
เอาทานนั้นได้อยู่ มันเป็นอยู่อบทานอบเตา
ฮะ
เนาะอื
อื
ม
โอบตัวนั้นเพิ่นให้ทับมันเด้เพิ่นว่าผิด
ม
อืม
ผิดโอบหั่นน่ะ
อืม
ให้ทับเลยไปทับผู้เดียวมันบ่แตก
อืม
ทับตุบตุบตุบอยู่คือเก่า
โอ้
หน้าเป็น
ไปโฉกเป็นเหี่ยวไปแล้ว
เดี๋ยวนี้นะบ่เป็นเหือบ่ได้บ่น่าเหือบ่ได้บ่
เป็นเหือไปแล้ว
เบื่อแต่ทางนอก
จักจักปีแล้วบ่ได้เฮ็ดบ่
เอาบ่ได้ให้เขาเฮ็ดบ่ให้คนเฮ็ดบ่ใช่
เอาเฮ็ดก็เฮ็ดแต่ภาคในภาคนอกไม่เฮ็ด
เฮ็ดแต่ภาคทางหน้าข่อยเด้เฮ็ดภาคทางหน้าข่อยนี่เฮ็ด
มีช่องหน้าช่องภาค
แม่น
ภาคห้วยช่องภาค
โดย
อื
ห้วยสองภาคเนาะทางนั้นน่ะเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ทางนั้น
ม
เขาว่ามุ่นเฮ็ด
เออแม่นแม่น
มุ่นใหม่เฮานะ
<coughs> แต่ว่าฝั่งนี้นี่
เฮ็ดเขาเฮ็ดบ่ได้ผู้ชมคนผัวเมียเขา
เฮ็ดแล้ว
แม่น
ทั้งงัวทั้งหยัง
ปันปันให้เด็กน้อยบ่
เขาให้ซีซอ
อื
เออ
ม
บัดนี้ฝั่งนี้คือบ่ให้คนเฮ็ดบ่มีคนอยากเฮ็ดบ่
เขาบ่เฮ็ดทางนี้
มันลูกปึ้งไปแล้ว
อืม เอ
ลูกหวยไปแล้ว
อแบบว่าเราบ่ได้ให้เขาเฮ็ดแต่ปีแรกเนาะ
อืมลูกหวยไปแล้วลูกปึ้ง
บัดนี้สิให้เขามามาปั้นข้างในข้างหน้าเฮ็ดมันก็บ่แม่นนาเจ้าของเขาบ่บ่อยากเฮ็ดบัดนี้
น้ำมันแล้วเพเราอะไปเบิ่งใส่ก็ว่ามีผีหน้าหน้าน่ะ
นะ อืม
เป็นหูเป็นหิวไปแล้ว
เอ
ลงเป็นหวย
อ
อืมคน
ไปแล้ว
มันลงใส่หัวใหญ่ได้รถลงปีโก้สามคัน
บ่ร้อง คนบ่ปองคนบ่เที่ยวบ่ได้ติ
อืม
เออ
คนบ่อยู่ได้ พี่ไปอยู่ฉันบ่
เนาะ
มีมีแนว
น้ำ
อืม
ทางน้ำเซาะอันนี้ยามฝนเนาะน้ำบัดเออ
น้ำกัดน้ำซอกอันแล้ว
น้ำหวยใหญ่เนาะ
เห็นน้ำแม่นๆ
น้ำยำน้ำมากมันเลยจะ
จากมันสิมีอย่างไรหวายจากมันสิมีอย่างไรหวยใหญ่
อืม
มีมีปลามีอย่างอะไรเอียน
<laughs>
ไม่เนาะผ่านตอนกินฉากอยู่
เอ่อ
เออ เออ
ยาดอกอันน่ะของเฮาบ่เห็นเฮาบ่เว้ามาดอกเฮาบ่วนนำเพิ่นดอกอันน่ะ
เนาะแม่นๆเนาะ
มาพื้นพันว่าพันคือดีครับ
เออคือเนาะฝันนี่ว่า
อ่า
พันมันคือได้หวยน่ะเป็น
ว่าฝันเนาะ อา
ก้อย
ทองเลย
อืม
อืมๆๆ อยากได้รถไถเนาะ
อืม
อืม
คันได้รถไถนี่ก็เฮ็ดถ่าน ต้องใช้เด้เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดทาน รายการไม่ยัง เฮ็ดนา ปลูกผักปลูกผักเนาะอยู่ให้อยู่นาน้ำก็มีบ่
ได้เบิดทุกอย่าง
น้ำ
น้ำหวยน่ะ
น้ำห่วยนะ
ก๊อกน้ำก๊อกบ่มีบ่อยู่นา
ก็บ่มี
เฮ้ยทำไมเฮาไปอยู่ไปนอนเฮาก็สิชอกได้อยู่ดอกบ่ได้ก็บ่ยาก
เนาะ แม่นแหละหนึ่งมามันก็ฟืนไฟมันก็อยากเข้าไปแถวนั้นมันอยากหลายแหละเนาะ
เนาะ
หลาย
มีเรือนคนได้ตัวเอ้ย
เมียต่อไพ่เขา
เอ่อ
อืมแม่นมีฟืนมีไฟได้ทางนั้น
ดิ
ทำได้รถไถนี่เฮ็ดเฮ็ดนาได้บ่สิไปนาได้บ่ปีแรกทำได้นี่
ไปแล้วเนาะคำนี้
ไปเห็นนะ
อ่า
พอลำไล่อยู่โลกาลำนานได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
อืม
โทรหาน้องเลยมาบ่ต้องอยู่ไทยมาเฮ็ดนาก่อนสิบ่
อืม
เนาะ
ผู้อ้างเจอกับเสียงแช
เออ
ว่ายังไงนะ
ดแชดมาได้เนาะ
เนาะ
ว่ายังไงนะ
ลกไว้อยู่เพิ่นว่า
โลกาน่ะไวอยู่เพิ่นว่าอยากเฮ็ดนา
มาทางกับโลกาปีนี้อีกเตยนั่น
อา
มีบ่บ่บ่อนจอดรถไทยทำได้รถไทยนี่
เออ เออ
มันว่ายังไง
บ่
บ่สิทราบว่าบ่
เออบ่โทรศัพท์ยาเพิ่
ว่ามันว่ามีบ่
ฮะ
นอืม
อืม
มีบ่อนจอดอยู่บ่รถไทยทำได้นี่
มีมือดมจอดนะ
<laughs>
ตอบไว้ได้เนาะตอบแบบ
เออ ตอบแบบบ่คิดนะจักสิเอาไปจอดไสขับก็
เออมีมาจอดนะ
ยังขับบ่เป็นนะ
แนมีเนาะ อันนี้ก็เว้า
เว้าเผื่อไว้เนาะบางเทื่อมีผู้ใหญ่เพิ่น
ว่ากัน แม่เนี่ยเห็นเอฟซีคอมเมนต์อยู่ว่า น่าคำว่าน้องมะนาวได้รถไถนี่คือสิดีพี่น้องเลยกะ
โดย
ดีแล้วเนาะไปเฮ็ดให้นาอยู่นาผู้เนาะ หลายปีเติบแล้วบ่ได้เฮ็ดนี่
โอ้ยตะกี้เอาคุ้ยไทย
เนาะหาหกเจ็ดปีเลย
แต่สมัยเอาควายไทยบ่
แต่ประตูเชียร์พุ่น
อืม
อื
แต่ก็ขายกล้วย
ป่
ม
หาหกเจ็ดปีแล้ว
มาเฮ็ดนาเลย
า
เจ็ดปีเลย
ตะกี้ เจ็ดปี
เจ็ดปีเลย
กลัวไปจักเนาะเจ็ดแปดปีเนาะ
กลัวแหล้วยันกลัวกลัวอยู่
แต่ไปชื่อ
เราเสียไปก็ได้ห้าหกปีเจ็ดปีเลย
ตู้เสียง
บัดนี้
รุ่น
หน้าทงนี่นี่บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ
รุ่นพอตู้เฮาเสียคุณบ่
อยู่นั่นแหละ
น้ำหลังมองประตูเขาว่าก่อนกะประตูน้ำหลังเลยเนาะ
อืม อืม
พอตู้ค่อยเสียก่อนได้เนาะ
อืมก้อนหลัง
ก่อนกับโบโดนดอกก้นเล็กน้อยนี่แหละ
อ่านั่น
ได้ลังกันแหละ
บุกินบ่นะ
ๆเนาะให้เจ้านะเห็นเจ้ากินบ่น่ะ
อย่า
แบบ
บ่ได้
กินได้ได้เมาเลย
อืมเมาเลยน้ำ
บ่น้ำบ่
เมาน้ำ
อืม
เหยียดแข้งก่อน
หมอมันยังเนาะข่อยข่อยย้านแบบว่าเห็นพริกหลายเทื่ออะไรว่า
เหยียดรถ มึนนะบอกก้นมึนเนี่ย
เออ
ทำมึนก้นนะบอกมึนแหน่หาเช้ารถ
บ่ได้มึนดอกให้เหยียดแข้ง
เอฟ ซีเอฟ ซี อันเพิ่นคอมเมนต์ข่อยว่าโอ้ยซื้ออันเบาะมาให้อันน้องมะนาวนั่งนี่เด้อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าแซวน้องมะนาว
จะคนมาหามือนี่จะคนหลายคนอยู่บ่
มีแต่ไม่ตายแล้ว
เอ
เอ
อบ่ได้มึนก้นมาได้มือนี่เนาะ
อ
อ๋อ พอนอนในเป็นหนึ่งนอนมือเป็นมาแรงมาสิไปลองบุญอยู่ว่ะ
เออพักผ่อนมื้อนี้พักผ่อน
ไปบ่บุญมือนี่
บุญไปอยู่
ใกล้ๆนี่เนาะ
เออ
เออย่างไปดิผ่อนคลายแต่ถ้ามีก็ได้แล้ววันนี้
อืม แม่
ไปได้
ไปทางนี้
วิทย์ซอยนี่ก็วิทย์ซอยเข้าเรือนข่อยนี่ก็ฮอดแล้ว
ตู้ตู้ใหญ่ตู้อาท่าอย่าเพิ่นเปิดได้นี่
อืม
เมื่อเตรียมแล้วบ่เครื่อง
ยังเตรียมบ่ยากเราเตรียมนะเอาจัก
เอ้า
มือแรกนี่เตรียมพับเลยเด้อ
สองชุดหนึง
พับใส่กระเป๋าไว้
อืม
มืออื่นนะเจ็ดโมง
แล้วแหละ
เจ็ดโมงว่ะ
เจ็ดโมงนี่ขี่ลงมาหับเอา
อืม
จะไปกึม ได้ลังกันไปเลยสองคันเต็งเต็งเต็ง
แล้วว่าจะเอายามาซักมื้อนี้คือบ่เห็นมาเลย
เฮ้ย
ไปกึมนะ
เพิ่นหมอให้ชักบ่
เออ
เอายามาชักเหรอชัก
เราไม่ได้ยาไง
อืม
เออยันหมอเอาให้
หมอให้อยู่คน
ท่านกลับไปให้หมอซักพุ่งก็ได้เนาะ
ชักยาอันชักเพิ่นถือได้ยานั่นน่ะเพราะว่ามันสิฮอดกำหนดมันเบิดเดวันที่สิบเก้านี่
อืม โดยอ่า
เพราะว่าคันเบิดยาตอนนั้นแหละ
แล้วบอกวิธีว่าประเด็นจะเอาไปชักให้เรา
อาการ อาการน้องอาการน้องมะนาวนะสิเป็นแบบ
หน่อยเนาะ แล้วว่า
ลุกๆล้นๆ
โอ
สิเขาได้แล้วว่าสิลงสวรรค์นะบ้านน่ะ
้
ยันผู้แลยันไปแวะชักอยู่พุ่น
แล้วลงโบสถ์
โดย
อืม
แวะชักอยู่พุ่น
มีแต่ถือไปนำแหล้วเนาะบ่ให้นั่น
สองมือเด้อที่พาอยู่
อืม
สองมือสองมือ
อืม
สองมือกลับมาแล้วดอก
นอนนอนคืนหนึ่งบ่
นอนคืนหนึ่งนอนคืนหนึ่งแต่มือที่สองมือที่สองเฮากลับมาบ่หรือว่าใดๆก็ท่าท่าทำอภัยกึมเจ้า
อืม
ท่าทามอภัยกึมครับให้หมอไปเบิ่งโต
โฮ้ย ไปบ่สิ้นเดือนที่มาพุ่นนะ
สิ้นเดือน
อื
<laughs>
ม
สิ้นเดือนก็ถ้าบ่ได้มีเวียกหยังก็อยู่แล้วแหละบ่ได้ก็พาแม่ไปกวดเลยเด้ใครแน่ล่ะบ่
เพื่อ เพื่อพาแม่ไปกวดอีกเนาะ
ใครแน่แล้วเจ้าน่ะ
เราบอกชื่อเราสิ้นเดือนนะเราอยากมาอยู่
ใครก็ว่าเจ็บหัวแท้ยัง
ยังยังเจ็บหัว
เจ็บหัว
อืม
กับเมื่อยและเมื่อยเจ็บเอวนั่งลามเจ็บเอว
อืม
ดังหลายก็เจ็บแอว มัน
จะคงบ่เนาะ
เป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม
ไข่เส้นเอ็นปวดกระโตนี่เนี่ย
ไข้แล้วเฮาก็เป็นไปเบิดดอกอัน
กลางคืนมาก คันขอนที่เลิกบ้านคันขอนเลิกมาเลย ขี้เข่งเขาแล้วก็แต่ละมือืนะ
อ มอืม
เห่งเขาเลยก็เหบคอเจ็บคอบัดนี้
โอ้
อันนั้นบ่
ดีนอนยาก
โควิดบ่
<laughs>
เอาโควิดมันก็ยังเป็นอยู่ได้แต่ว่ามันบ่ได้รุนแรงมันบ่เป็นตาย่านแต่เป็นเมื่อยคือหยังนี่
ยังเป็นบ่ดอก โดย ส่ำไข้หวัดธรรมดาเนาะ
คือน้ำลายเจ็บคอเลยข่อยหักกระเช้าน่ะข่อย
โอ้ เฮาเฮาก็หากะเซาเจ็บคอเพราะว่านอนนอนแต่ก่อนสินอนน่ะไปกินน้ำเย็นนิดนึงอะนะแล้วตื่นมาก็เจ็บคอแต่ว่าหากกินยากินยารัดไว้ก็เซา
เอา โอ้ยเนาะมืออื่นนี่
กินยาอันยาอมยานั่นเนาะ
แม่น
มืออื่นนี่ชวดชวดอะไรมืออื่นนี่จักว่ามันยังชวดชวด
เนาะ
หมูกระทะ
<laughs> อ๋อข่อยคิดบ่ออกเลยแม่ตุซิด
เอาล่ะฮะชาวไอ้นอกวะ
เนาะรหัสสองไอ้น้องว่าล่ะ
เนาะเอาไปกินมื้อละเนาะ
เนาะ
อืม กินไปแล้วสิ
คิดบ่ได้ออกเลยว่าข่อยว่ามันยัง
สิกินไว้ครับ
โอ้กินท้องไปจน
เด้บัดนี้ โอ้
ดีวัดว่าหมักโม่ก็มีเนาะ
เออ อ๋อ
หมักโม่
เออ
น้ำหวานก็มีนะเนาะเหมือนเนาะ
ตำหุ่งก็มีเนาะ
ตำบักหุ่งน้ำหมักโม่น้ำหวานเนาะ
เออ อืม
แต่กินเต็มที่บ่อัน
เต็มที่บุฟเฟ่ต์บ่เออ
เอาบุฟเฟ่วะคนใจคนหัวคนวะ
ไปกินอยู่ห้างเลยเนาะ
เออ
กินอยู่ห้านกิน
อืมอืม
กินเข้าไปอิ่มอิ่มตักมาอีก
โอ้เต็มที่เลย
แค่นี้มันจะแหมเหลือได้เนาะน้อง
อืม
เออ
มาเนาะมันเหลือเพิ่นเห็นอย่างนะเพิ่นใหม่
เปิดใหม่บ่
ไม่เออ
เขา ทำเรือนะ
บ่เรือเนาะ
บ่เรือเนาะ
หลายคนกินบ่เรือแล้ว
หลายหลายคนบัดนี้บ่เรือ
อ่าเจ็ดคนเหรอป้าบริมวล
เจ็ดคนเนาะ <laughs> เนาะ
แปดถึงแม่จีน่า
โดย
อืม
เจ้าถึงเงินผู้บ่าวนั่นเด้บาราชโย
เรามาบ่
ถึงมาเนี่ยเขาก็มาจาก
ไปไป ไป ไปผู้บ่าวเพิ่นบ่
จักแล้ว
เนาะเออ
เรามาดิดน้ำเรามาดิดน้ำติ
เพิ่นมาลีดน้ำชื่อเนาะ
<laughs> เอามาเล่นน้ำเนาะ เอฟ ซี เนาะ
เพิ่นมาเบิ้งเพิ่นพาไปห้องหมดห้องหมอแล้วพาจึงค่อยไป
โดยโอ้ โดยโดย
ได้กะหมู่เจ้าได้คำดาวสิไปนำ
อืม
ไปบ้านนะ
แพรวานะเฮือนเราจะใช้แพรวานะ
เฮาก็บ่จัก
บ่
คนไทยบ่น่ะ
คนไทยเลย
เราเรามาลีดนะเราขี่รถจักรมาลีดน้ำบ่
เอ้ามีหมู่คนไทยอีกบ่
อืม
มาขี่รถจักรเอาชื่อนั่นก็เอาปลามาให้แม่ที่หน้าเฮ็ดกินมาเฮ็ดกินเฮ็ดหยังเนี่ย
กับน้องหยังน้องเอิร์ธ
เอิด
เอาเห็นดุเราตะกี้คิดว่าท่านได้มีผัว
ผู้สาวบ่
ช้ำได้น้องเอิร์ธนะ
บ่ได้ผัวแล้ว
หักคือผู้ชาวนี่ได้
เออ เนาะอื
คือผู้ชาวอันนี้เนาะ
เนาะ
ม
ไปแต่ง
คือนักเฮียนนี่ได้
ไปเฮียนได้
คิดว่าเราท่านได้เอา
เออ
ไปเฮียนต่อ
ผัว
เอา
อันนั้นแล้วเราว่าเราเฮียนเราอย่าง
ได้ไปเต้ามาหลังมันเรามีผัวได้อันนั้นได้เอาอุ้มลูกเราอะไรผม
อืม
เอ
ว่า
เอ
ลูกเพิ่นอัน
อ
อ
แล้วว่า
สามปีแหละ
อ่า
ซ้ำได้น้องเอิร์ธนะ
สามปี
เห็นบ่เจ้านั่งน้ำมันบ่
อืม
เออ
อืม
นั่งอันสกุมไทยนะบ่
เออ
โอ้
เออไทยดูโต๊ะหิน
โดยโดยเบิ่งอยู่ข่อยเบิ่งอยู่อ่าอ่า
อุ้มให้อุ้มเลยเลยนะ
ติด
อืม
มัน
กับแหลบกับแหลบกับแหลบขึ้น
อืม
อ่า
ติดอยู่นี่
เนาะ
ตะกี้ว่าท่านได้ผัวได้บ่เว้ยเราแต่ได้ลูกคนว่า
เออ
เรามาดิ่นอยู่ไม่ไม่ถามเรา
แมน
เป็นดูสิจะมาผู้สาว
ตะกี้ว่า
เอาขอยังว่าผู้สาวเนาะ
เนาะ
ผู้สาวมาอันเฮ็ดเชิมช่วยหั่นไม่จีน่าบ่วะแล้วน้องมะนาวบอกบ่แม่นหมู่เฮานี่แล้วอ่ะ
อ่า หมู่เพิ่นบ่
หมู่เพิ่น
ขนาดไป จักมื้อก็
จักโอ้ยคราวเดียวนึง
ได้หมู่คนไทยอีกเด้น้องมะนาว
สองทิศนี่แหละเนาะ
ไปรุ่นนั่นสองอาทิตย์
แม่เฒ่านั่นก็
อืม
ดีเนาะข้างเฮือนน่ะเนาะกลับ
อืมอืม
โดย
ไปแล้วก็เอาเอานมเอาอย่างมาชูเฮากินเนาะเอาหมกไหม้บ่
อืมไม่
บ่แม่นบ่แม่นว่าข่อยเว้าได้ข่อยไปอยู่อีสานนี่ข่อยติดเด้อยู่อีสานนี่
คนนิสัยดีเนาะเพิ่นมีน้ำใจเนาะ
แบบคือคือคนบ้านเฮาเลย
คนไทยชาวบ้านรวม
ฮักแพงแบบซ้ำลูกซ้ำหลานเฮาไปอยู่น่ะ เดี๋ยวนี้ขนาดมานี่จักปีเลยข่อยซิกออกมานี่ มื้อเพิ่นมาธาตุพนมเพิ่นยังเห็นแม่ข่อยเพิ่นยังว่า อ่าติดเด่นอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นถาม
อื
บ่ได้มายากลูกน้อยว่าซั่นเพิ่นว่าแม่ว่านะ
ม เพิ่นสีแพงคนลาวเขาเนาะคนอีสานเขานะ
โดยเพิ่นฮักซ้ำลูกซ้ำเต้าได้ซุมเฮาไปอยู่
อืม
ก็เฮาก็ฮักเพิ่นแบบซ้ำพ่อซ้ำแม่
อัน เดี๋ยวที่ถามแม่น้องมะนาวนี่คำน้องมะนาวเพิ่นเช่านี่ คันว่าน้องมะนาวอยากไป ทำงานอยู่ไทยอยู่อย่างจะให้ไปบ่
เนาะไปไปได้เนาะเช้า
โดย อืมๆๆ
หาเงินนะครับเนาะ
อืมหาเงินหาคำ
น้องมะนาวก็สิไปบ่
ไป
บริยานติ
อืมไม่ใช่ยัง
ไปหาเงินเนาะ
อืม
อืมแต่ว่าข่อยอยากให้เจ้าได้รถไถแห้งอันนี้แล้วนี่
เนาะ
อืม
พอได้เฮ็ดไปน้ำหน้ากับเฮ็ดหน้าคือหมู่เนาะ
พอได้เขากินเนาะ
โอ้ยเขาได้เข้าคายพร้อมพูดแล้ว
ได้เข้ากับแม่ ได้เข้ากับแม่นขายเข้ากับแม่น
เจ็ดสิบชอบเขาว่ะเผลอมันกลัวไปจักได้ใช้ปุ๋ยแค่ยังเนาะตุ
โดยกลัวแหล้วขนาดหน้าบ่ได้ใส่ผูได้
ห้าสิบเนาะ
แล้วก็บัดนี้โดยแล้วก็บัดนี้เอาคุ้ยไทยอีกได้ตะกี้ยังได้หันหาหกสิบอีก
เออมันมันเลยบ่แตกบ่หยังบ่
แม่น
มันห้ามที่ไปแล้วเนาะ
เออมันห้ามมันหยังมัน
อ่า
ห้ามหิมกับเสียงจกสะสิเอาคนเฒ่า
มันดำยาก แม่น
เอ
ไทยเนาะ
เออ
อ
บัดนี้คันเอารถไถ
เรา
ห้ามแบบว่ามันขาดมันยังบ่ละเอียดนะบ่
หัวแล้วงอกกับต้นแนวเราไถหน้า
แม่น มันก็
เอ
น่ะ
เออ
อ
บัดนี้คันรถไถเฮาบัดคาดมันก็ดำมันก็อ่อน
เออเออเออ
มันก็เฮ็ดนามันก็ง่ายแล้วก็ไว
มาของน้ำเลย
เออเออเออไปพอได้ค่ะ
เอา ไปเนาะ
ไปไปเอาประมาณนี้เลยเนาะไปดีเด้
เอา อ่ะ มาดีเด้อแม่น้ำมะนาวเด้อ
อ เอาประมาณนี้เนาะตื่นเนาะ
อ่ะ โดย
อ้าวมื้ออื่นเจอกันแน่มื้ออื่นเดี๋ยวมีเงินติดส่งให้
อ่ะสบายดีตู้ รับคลิปนี้ตู้เด่นก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ตู้เด่นและน้องมะนาว
ไป ไทยนะมีเงินติดส่ง
อ่าเฮ็ดจังได๋เด้พี่น้องเอ้ยอยากให้น้องมะนาวได้รถไถเลยเนาะพอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นน่ะเพิ่นอยากอ่ามีรถไถเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็ฝากนะเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจและอ่ากำลังใจให้ตู้เด่นและทีมงานปันสุขและตู้ซิดแล้วก็ทีมงานปันสุขเฮา
ที่ได้รถไถ เนาะพี่น้องเนาะ สบาย เดี๋ยว อะไร ไปนะ นี่ผมก็ได้
แล้วก็น้องมะนาวนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้อันนั้นเนาะ
สำหรับคลิปนี้ตู้เด่นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำมืดปืดตาเลยตู้เด่นสิเมื่อเฮือนเมื่อซานเมื่อหาลูกหาเต้าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ